ไอ้เดี๋ยวไอ้ ฮอดระไดเด้อพี่น้องงานมหกรรม ผู้ไทยนานาชาติโฮมลากเงาเผ่าผู้ไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาวผู้ไทยพี่น้องครับ ซับเด้อครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมงานครับ พี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทยมีแต่คนงามๆครับ อันนี้ก็คืออำเภอเขาวงครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง คลิปนี้ตัวผมขอเว้าแต่ภาษาบ้านผมได้พี่น้องถ้าพี่น้องทราบกทม เข้ามารับส้มถ้าฟังไม่ออกผมก็ต้องขอโทษเด้อ กันเนื่องจะมามาถิ่นผู้ไทยเนาะก็ต้องเว้า ภาษาบ้านผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่าอู้พี่น้องนี่ครับ โอ้ยอันนี้เป็นอู้เรนูครับ อันนี้ก็เป็นอู้เรนู อันนี้ก็เป็นเทิร์นครับเป็นเทิร์นเศร้า
เอ่อ
ผู้ไทยครับ
มอนิเตอร์มีเบิกเบิกนิดนึงครับ
อันนี้ก็เป็นกระติบเขาใหญ่ครับ บ้างใหญ่พี่น้อง
น้องมุกครับน้องมุกอีกเพลงนะครับ เพลง
อันนี้ก็เป็นฝ้ายครับ
เรื่องบ้าน
ฝ้ายอันนี้ก็เฮ้าก็เอาเป็นหมอนครับพี่น้อง
น้องมุกดา
อันนี้ก็สารโหดสารมวยครับ
อัน อ่านี่
อันนี้เป็น บ้านส่งเปยครับ
จุดจุด
อ๋อ
เสียงไม่ออกเนาะ อันอันเพิ่นอยากได้ไหมอันตัวของพ่อ
ครับ อันนี้ก็เป็น
ใสอยู่ใส
อันนี้ก็เป็นพวกกระติบเข้าอันนี้ก็เป็นโล่งพี่น้อง
เฮ็ดเสียงให้มันใสน้ำพร
อันนี้ก็คือโล่งครับ เอาไว้เสื้อหนูครับดักหนู อันนี้ก็เพิ่นก็ สารมวยน้อยเนาะ อันนี้มวยหรือโหดครับ
อ่าติ๊บเข้าค่ะ
อ๋อสารติ๊บเขาเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้คือติ๊บเขาครับ
อันนั้นกับไม้ไลท์อันนั้นกับไม้ไลท์
อันนี้ก็เป็น
ที่เข้าไม้ไลท์ครับอันนั้นไม้ไลท์นะครับ
ไม่ไหลเนาะ ครับ
อ่าติ๊บเข้าไม่ไหล
ไม่ไหลครับ
อธิบายแน่อันนั้นนี่แม่แม่เท้าอธิบายแน่
อธิบายว่าจะเลยค่ะ
ไว้อากาศสารติดเข้าได้เสนอตีติดไหมเพลอ
โอ้ไม้ไม้แม่มางิ้วแม่มางิ้วหนามเคยเห็นอยู่บ่ค่ะ
งิ้วแดง
มางิ้วแดงมางิ้ว
อ๋อ อันนี้คือตีนมันเนาะ
ไม้เพลอเนี่ยเอ็ดตีนได้นะ
อันนี้คือ อันนี้คือตีนที่เขาเนาะ
แม้ตีนที่นั่นนี่
จ้า
อ๋อครับพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้คือตีนมันด้วยนี่ครับ
อันนี้
ต่อ
นี่ครับพี่น้อง
สำเร็จแล้ว
เอาไว้ต่อตีนครับ อันนี้คือติ๊บเข้าครับ
กินข้าวแล้วไว้ยิน กินอะไรแกงขี้นะ
อันนี้ก็คือมองดักป่าพี่น้องนี่ครับ โอ้ย เยอะดำเด้ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นพวกไถพวกคาดพี่น้อง อันนี้เพื่อนกับ กำลังนึ่งข้าวครับ อันนี้แหละคือวิถีชีวิตนะครับพี่น้อง วิถีชีวิตของเศร้าผู้ไทยนะครับ อันนี้ มาจากกุดปะเขาครับ นี่พี่น้อง อันนี้เอาไว้เข็นไฟครับ อันนี้ครับ อันนี้จากกุดปะขาว เป็นเศร้า ผู้ไทยกุดปะขาวครับ อันนี้เป็นต้มยาป่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเกณฑ์ครับนี่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็หาเบื้องยากเด้อ ยุคนี้ สมัยนี้ก็มีแต่รถไถนาเนาะ พวกเกณฑ์พวกไทยก็หายากครับ อันนี้ก็เป็นซีนแห้งพี่น้องอันนี้คือซีนแห้งครับ อันนี้คือซีนแห้งเนาะ
ซีนแห้ง
อ๋อ
ซีนฟานซีนฟานครับ
อ๋อพี่น้องอันนี้คือ
ซีนแห้งซีนฟาน
ซีนฟานบ่ <laughs> อันนี้เพิ่นกับ กำลังซอยข้าวครับ อันนี้เขาอันนี้ถ้าบ้านผมฮ้องว่าซอยเขา
ใส่เขา
ใส่เขาครับ พี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตชาวผู้ไทยนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้คือผลอันนี้ครับ
ครับ
อันนี้คืออู้เนาะ
แม่แม่
ครับ พี่น้อง อันนี้คืออู้เด้อ
เหลงครับ
อันนี้ของว่าอู้เนาะ
อู้โบราณครับ
อู้โบราณ
อู้ก็คือเปแล้วครับ
อันนี้ต่ำหูเนาะ อันนี้เขาเขาว่ากี้เนาะ อันนี้พี่น้อง อันนี้คือกี้เด้อนี่ครับเอาไว้เอาไว้ทอผ้าเนาะ นี่ครับ อันนี้คือฟืมเนาะ อันนี้คือฟืมอันนี้คือสวยบอก อันนี้สวยครับอันนี้ฟืมครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ได้ย้อน นึกถึงภาพเก่าๆเนาะ
ขอบใจเสียงตบมือเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
อันนี้เป็นเศร้า ผู้ไทยตำบลคุ้มเก้าครับ
เดี๋ยวก็อีกเพลงหนึงให้ พ่อนมาห้องไอ้กฐินขึ้นถิ่นครับอีกอีกรอบ
อันทางพูดกับเป็นเฮิร์นครับ เป็นเฮิร์นเศร้าผู้ไทยครับพี่น้อง นี่พี่น้องเฮิร์นนี่งามเด้ครับ เป็นเฮิร์นของสาวผู้ไทยนะครับ สับเด้ อันนั้นก็เป็นสาวผู้ไทยครับ <laughs> อยู่บ้านเลยครับ อยู่บ้านคุ้มไม้อำเภอ อ๋อพี่น้องอันนี้เพิ่นอยู่บ้านคุ้มไม้อำเภอเขาวงครับ อ๋อเป็นเจ้าบ้านเนาะเป็นเจ้าภาพเนาะ สับเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวผมได้มาเมื่อนี้แล้ว ดีเจอดีใจหลายครับ มาเจอพี่น้องเศร้าผู้ไทยนะครับ มื้อนี้เป็นการโท่มโตของเศร้าผู้ไทยนะครับ มาจากลาวพร้อมนะครับ โซนนึงก็มาจากเวียดนามครับ มาเห็นแล้วก็ดีเจอดีใจหลายครับ อันทางด้านนี้เป็นเวทีครับพี่น้อง มื้อแรกนี้ก็จะมีงานครับ อันนี้ก็เป็นบ้านกุดสิมคุ้มใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นมะคิดพี่น้อง อันนี้คือมะคิดครับ อันนี้โกยครับ อันนี้มาจากตำบลสะพังทองครับ
เพื่อได้เงินติปละเนาะ เราเจอหลายๆเด้อ ได้เงินติปละ
อันทางด้านนี้เป็นไม้ฝอยพี่น้อง อันนี้บ้านผมฮ้องว่าไม้ฝอยครับ ไม้ฝอยหรือว่าไม้กวาดครับ ไม่แต่อันนี้เพื่อนผมฮ้องว่าไม้ฝอยเด้ออันนี้ครับ อันนี้มาจากหนองผือพี่น้อง เป็นพี่น้องชาวผู้ไทยหนองผือครับ
เอาสีแดงก็เอา
อันทางด้านหน้านั่นเป็นโมกเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้บ้านผมฮ้องว่ามะอูบครับ อันนี้คือมะคิดครับ อันนี้คือมะเกงครับ หรือว่าบักสมโอครับ
ขายพันแปดห้าสิบ ขายแล้ว โอ้ยยิบขายยิบขายยิบขาย
อันนี้คือคลองพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ สลิงเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ฮ้องว่า สลิงครับ หรือว่าสวิงครับพี่น้อง วิถี วิถีชีวิตของชาวผู้ไทยก็อยู่แบบเรียบง่ายครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายครับชาวผู้ไทยครับ มาเห็นแล้วก็โอ้ย เยอะอยู่เลยครับ มาเห็นชาวผู้ไทยแล้วก็เยอะอยู่เลย ก็มีเยอะไปไอ้งานกรุงเทพแล้วครับ อันทางด้านนี้ก็เป็นพวก บูธขายสินค้าครับพี่น้อง เป็นสินค้าของชาวผู้ไทยครับ อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าผู้ไทยครับ สับเด้ครับ
สบายดี มาจากสวรรณเขตเด้อ
อ๋อพี่น้องอันนี้เพิ่นมาจากลาวเนาะ
โดยมาจากเมืองวิลาบุรีเมืองวังคำแขวงสวรรณเขต
อ๋อ อยู่บ้านเลอ
บ้านน้องกระแดง
บ้านหนองกระแดงวะครับ
โดย
อ๋อ อันนี้หายสบายแบบนี้ครับ
อันอันนี้มันเป็นผ้าผู้ไทยอันเป็นสินมีสินไผ่
อ๋ออันนี้อันนี้ซินมี่เนาะ
ฝ่าย โดย
อ๋อ
สินฝ่ายเก็ดมือย่อมสีธรรมชาติแท้ๆเป็นงานเก่าเก็บ ของผู้ไทยเฮา
งามเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเจอ พี่น้องจากลาวครับ อันนี้ก็เป็นพวก นี่พี่น้องงามเด้ครับ เป็นเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าของพี่น้องชาวผู้ไทยเฮาครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าครับ เบอร์ละหกสิบบาทเบอร์ละห้าสิบบาทพี่น้อง มีแพงครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อชาวผู้ไทยครับพี่น้องนี่ครับ ร้านนี้หายเสื้อปักมือครับพี่น้อง เป็นเสื้อร้านแม้ปลาไหลสาวผู้ไทยกาฬสินธุ์ครับ งามเด้ครับเสื้อผ้าเพื่อนครับ ร้านนี้มามาจากบ้านหนองสาง สามไส้ครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋า อันนี้คือสิ้นครับพี่น้องซับเด้ครับ มีแต่ตัวงามๆครับ อันนี้ก็เป็นร้านซุ้มแสงครับ โอ้ยเสื้อผ้ามีแต่งามๆครับ อันนี้ร้านใหม่ครับพี่น้อง ใหม่สมเด็จครับ
ใส่เยอะขนาดไหนก็ได้หรอ ดีจังเลยนะครับท็อปปิ้งฟรีนะคุณลูกค้านะครับ
อันนี้เป็นร้านที่มาจากดอนจานครับ เป็นร้านฝ้ายครับ กลุ่มฝ้ายไหมไทยดอนจาน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของสาวผู้ไทยครับ
ของทางหนูนิดเขานะครับผมใครหิวข้าวไข่เจียวมานะครับผมอันนี้ขายอะไรครับเนี่ยอ๋อจุดเอาเลยครับ เอาได้สิอ๋ออะไรนะฮะอ๋อเอาขายหน้าตาใช่ไหมครับ คงคงจะต้องแพงหน้าดูเลยใช่ไหมครับผม เอาด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกไก่ทอดไก่ป๊อปไก่เขย่าต่างๆนะครับผมและเขย่าก็มีรสอะไรบ้างครับ
ก็มีพี่น้อง
ปาปริก้าบาร์บีคิว
มาเที่ยวหลายครับเพื่อนนะครับเต็มนะครับ
อ่าแล้วก็ข้าวโพดนะปาปริก้าบาร์บีคิวแล้วก็ข้าวโพดนะครับผมพวกไก่เขย่าไก่ป๊อปหรือว่าจะเป็นพวกไก่ทอดนะครับไม้ละสิบบาทอุ้ยถูกนะนะครับแล้วก็ทอดใหม่ๆเลยนะครับอุ้ย
อันนี้ก็เป็นร้าน ผ้าไทยมาจากอำเภอกมลาไสยครับ
ผมเห็นขายดีตั้งแต่เช้าแล้ว
อันนี้มาจากอำเภอสมเด็จครับ
นะครับผมนี่คือตลาดวิถีภูไทยเครือข่ายโรงพยาบาลเขาวงนะครับก็เป็นพวกกาแฟ นะครับผมกาแฟ เมนูหลักๆเลยที่ขายดีๆเนี่ยเขาสั่งเมนูอะไรกันเยอะครับ
อันนี้เป็นร้าน
อ่าเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยเยอะ
เพลินฝ้ายบาติกครับ
ขอถามเคล็ดลับความอร่อยของเราหน่อยได้ไหมความอร่อยอยู่ตรงไหนครับ
มาจากอำเภอของไทร
คั่วเองนี่
อันนี้ก็หายกระเป๋าครับ
กาแฟคั่วเองจ้าด้านนี้เลยนะจ๊ะใครที่เป็นสายกาแฟนะครับผมกาแฟคั่วเองอร่อยอร่อยนะแก้วละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับ
อันนี้เป็นฝ้าย
อ๋อได้ครับ
ผ้าฝ้ายทอมือครับพี่น้อง
อ๋อได้ครับ อ้าวเจ้าของรถทะเบียนกอไก่ทอทหาร นะครับกอไก่ทอทหารหกห้าหนึ่งห้ากาฬสินธุ์จ้าเลื่อนรถให้หน่อยนะครับผมลูกค้าออกไม่ได้ครับ
ไอเดี๋ยวไอ พี่น้องเอ้ยเบ้านัดดีเจอลายนะครับ ตัวผมมาเมื่อนี้กะตื่นเต้นดีเจอดีใจนะครับกะเนื่องจากว่ากะเคยอยู่แต่ในกทมเนาะกะเคยแต่ไปเที่ยวในกทมเมื่อนี้กะตั้งเจอตั้งใจที่จะมาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้มาเห็นพี่น้องชาวผู้ไทยมาจากเวียดนามมาจากลาวมาจากทุกบ้านนะครับ มาเห็นรอยยิ้มของพี่น้องผมก็ดีเจอดีใจหลายนะครับ มื้อนี้ผมก็ตั้งเจอตั้งใจที่จะมาถ่ายทำคลิปนี้นะครับ กับเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วิถีชีวิตของชาวผู้ไทยเพื่อคนทั้งโลกได้เบื้องนะครับ ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้สาระเด้อ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อขอขอบเจอขอขอบใจพี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปครับ เอาพ่อสำนีเนาะพี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับ